วิธีการเข้า Recovery Mode และ DFU Mode นะครับ เราเริ่มจาก Recovery Mode ก่อนเลยครับ ขั้นตอนแรกกดปุ่ม Home ค้างไว้ครับ หลังจากนั้นเสียบสายเชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ครับ รอจนกว่า iPhone จะขึ้นหน้าเชื่อมต่อหรือโปรแกรมแสดงขึ้นมานะครับ จะเห็นได้ว่าโปรแกรมแสดงโหมดการกู้คืนขึ้นมานะครับ เท่านี้ก็สามารถอัปเดตหรือว่า Restore ต่อไปได้ครับ ต่อไปเป็นการออกจาก Recovery Mode นะครับ กดปุ่ม Home ค้างไว้พร้อมปุ่ม Power นะครับ รอจนกว่า iPhone จะขึ้นรูป Apple ครับ ต่อไปเป็นวิธีการเข้า DFU Mode นะครับ เริ่มจากการเสียบสายเชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ หลังจากนั้นกดปุ่ม Home พร้อมกับปุ่ม Power ค้างไว้ครับ รอจนหน้าจอ iPhone มืดสนิทนะครับ โปรแกรมก็จะแสดงหน้าต่าง DFU Mode ขึ้นมานะครับ ขั้นตอนการออกจาก DFU Mode ก็จะคล้ายๆกับ Recovery Mode เลยครับ กดปุ่ม Home พร้อมกับปุ่ม Power ค้างไว้ครับ กดค้างไว้จนกว่า iPhone จะขึ้นรูป Apple นะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากครับ